คือคลิปนี้มี ID แจกแปลงร่างเลยแล้วกัน อุ้ยพี่โดนอะไรอ่ะโอ้โหไม่บอก easy โอ้โหสำหรับใครที่อยากหาผลถาวรมีงบนิดเดียวนี่เลยครับเว็บ Xo Zone มีบริการสุ่มผลถาวรเริ่มต้นที่50เองต่อครั้งนะแล้วก็สุ่ม game pass 20 บาทโอ้โหโคตรโหดสุ่มเผ่า VC 30 บาทต่อครั้งทุกคนโอ้โห <laughs> พี่สุ่มผลถาวรแต่ได้โทเค็นเฉยแต่โทเค็นนั้นเอาไปแลกของได้เช่นเผ่า VC ผลถาวรยังไม่พอมี ID ขายอีกไก่ตันโมจิตื่นดาบคู่เผ่า VC ได้ 100% ไม่มีเกลือลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับไปจัดกันเลยเจอกันครับโอเคครับผมก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng นะครับทุกคนโอ้ Blox Fruits พี่คือแบบโคตรไก่เลยไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่นะทุกคนคือที่พี่ไม่ได้ค่อยทำคลิป Blox Fruits คือแบบพี่เล่นไก่เว้ยแบบ PVP กากๆนะครับแต่วันนี้พี่ได้ ID เผ่า V4 มานะครับแล้วก็เป็นเผ่ามนุษย์นะทุกคนเป็นเผ่ามนุษย์ดาบคู่แล้วก็โมจิตื่นนะครับทุกคนวันนี้จะมาฆ่าใครไม่รู้นะทุกคนหรือว่าโดนเขาฆ่าไม่รู้นะ ก็อย่างแรกนะครับก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคือคลิปนี้มี ID แจกนะทุกคนเดี๋ยวท้ายคลิปพี่บอกกติกานั้นแจก ID เผ่า V4 นะครับทุกคนโคตรดีเนี่ยโคตรดีอ่ะแต่ถ้าใครอยากสุ่มเผ่า V4 นะครับแนะนำว่าไปร้าน Xo Zone นั่นเลยนะครับมีสุ่มเผ่า V4 ราคา30 บาทแล้วก็ผลถาวรก็มีนะครับเดี๋ยวพี่ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับทุกคนป่ะไปดูดีกว่า let's go พี่คิดว่านะคนมักจะอยู่โลก2กันใช่ป่ะทุกคนโลก3ไม่ค่อยมีคนอยู่หรอกมั้งน่าจะอยู่โลก2นะตรงคาเฟ่นะเดี๋ยวพี่ไปคาเฟ่ดีกว่าโอเคทุกคนพี่ได้ทำการมาโลก2เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้จะ1-1กับพี่ไปดูสักทรงอะ เอาปะล่ะเอาปะล่ะมาดิ มาดิมันมาวะทุกคนมันมาวะมันมาวะมันมาวะ มันมาวะเอาปะล่ะเอาหาย เมื่อกี้คิดว่าจะ1-1กับเรานะเมื่อกี้นะทุกคน เอาปะล่ะเอา เฮ้ยพี่ขอปิดใจไปนึงมาแล้ว มาดิเอาไหมล่ะ เอาดิ เปิดก่อนได้เปรียบ นี่ไง เอาอ๋อเลเวลแตกต่างกันไปทุกคนว่าแล้วทำไมมันบางๆวะ เดี๋ยวหาต่อดีกว่าเอ้ยสะใจว่ะฆ่า1คนแล้วนะครับทุกคนอันนี้คือพี่เพิ่งเล่นเลยนะฝึกเล่นเลยนะเดี๋ยวหาเซิร์ฟใหม่ดีกว่า เดี๋ยวเลือกเซิร์ฟใหม่ก่อนทุกคนเซิร์ฟนี้มันคนน้อยอ่ะเอ้ยมันไม่ค่อยสู้กันเลย โอ้โห ชัดเลยเซิร์ฟเนี้ยคิดว่า PVP แน่นอนนะทุกคนมาถึงมันมาเปิดนี่เลยอ่ะ เดี๋ยวเราเลย ว้าว เฮ้ยหาย อุ้ย ไอ้นี่เจ้า อุ้ยพี่โดนอะไรวะเนี่ย แปลงร่างเลยแล้วกัน อุ้ยพี่โดนอะไรอ่ะมันคือผลอะไรของมันน่ะทุกคนมองไม่ทันน่ะเฮ้ยลองคอมเมนต์ทีเมื่อกี้นะพี่โดนผลอะไรอ่ะมาแล้วมาแล้วมา2-3ตัวทุกคน เฮ้ยได้ฟรี อ้าวเวน อุ้ยผลอะไรอ่ะ แพ้2รอบปะเนี่ยผลอะไรไม่รู้ นี่ไง เอาก่อนเลย เอาก่อนเลยศึกเปิด โอ้โหผลน้ำแข็งแน่ๆเลยใช่ป่ะโอ้โหไม่บอก easy โอ้โห ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับทุกคนเดี๋ยวถ้าใครชอบก็กดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับถ้าใครชอบแบบ Blox Fruits ที่พี่เล่นนะครับเดี๋ยวพี่ต้องฝึก PVP ก่อนนะ PVP พี่โคตรกากเลยพี่ไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวต้องฝึกอ่ะเนาะพี่แจกให้ใน TikTok นะทาง TikTok พี่แจกให้นะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
คุณน่ะนางเอก ผมน่ะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมก็ได้แค่เนี้ยเดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี